ครับผมชื่อก้องสกลวงศ์นรัตน์เด้อครับผมก็ ชื่อเล่นชื่อเหน่งเป็นคน บ้านโนนม่วง เอ่ออำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับผม
โอ้ยผู้หญิงหลายเยอะแยะผู้หญิงต้องมาจีบน้องนำ
โอ้ยกับน้องน่ารักเนาะอืมขอขอเบอร์ได้ไหมครับครับ
ขอเพศหยังใบห่วยเตะ
โอ้ขอเบอร์เอาไปโทรหั่นแหล้วโอ้ยอีหลีอ้ายมักโตอีหลีเด้นี่
อืมแม่นบ่ล่ะ
โอ้ยมักแฮงเอามักตั้งแต่มื้อนั้นล่ะ
อืม
มื้อตัวไปเต้นอยู่หน้าฮ้านตีลังกาสับตลบโอ้เฮามักแฮงเลย
เอาอายคือเห็น <laughs> อุ้ยอายคือเห็น
โอ้ยอ้ายก็นั่งอยู่หน้าฮ้านคือกัน
อืมว่าหลังจากนั้นคือมาทักน้องน้องบ่ให้ดอกเบอร์
โอ้ อ้ายยังตื่นอยู่ตกใจกับท่าตีลังกาของน้อง โตงามแฮงเอา
บ่ อืม
โอ้ยให้ให้ซะอ้ายอ้ายมักแฮงเด้นี่
ให้ก็ได้
เออ
ขึ้นต้นด้วยศูนย์ตามมาด้วยแปด ที่เหลือเดาเอาเอง
แหมโอ้ยเมาเมาอะไรใจเย็นเมาโอ้ยใจเย็นเพื่อน
โอ้ย โอ้ยยัง
เอาบ่เอา
เออ
ถือกูบ่ถืออัน
โอ้ยว่าได้
บ่บ่เป็นหยังกูบ่ถือกูบ่นับถืออดีตสงสัยมึงสิบ่มีน้ำยาอีหลีมากูเห็นโอ้ยเมาแบบเออ
เมาเด้ เมาเมาเมา
ต่อบ่ล่ะ
มึงอะอย่าลืมบทเมา
อ้าวมื้อคืนเป็นไดวะมีคนมาบอกเด้มึงยืมถุงยางกูไปยัง
เอ้าก็สิโอ้ยยืมมึงยืมหยังยืมไปเป่าเล่นบ่ถามแปลกๆบ่อย
กูเห็นไปกับอีวึงว่ะ
โอ้ยเอาก็เออน่ะก็น้องเขาส่วนก็ได้ ไปนั่งเล่นกันข้างสระน้ำจักหน่อย เออ
มันบ่แม่นแม่ยิงเด้เป็นกะเทยเด้
กูว่าแล้วว่าหูหน้ามันตันๆจังไหนวะเนี่ย